โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมารีวิว Jadon Sancho นะฮะ เจดอน โอ้โห ฟอร์มดีซะด้วยนะ <laughs> ฟอร์มดีซะด้วยนะอาทิตย์เนี้ย โอ้โห เล่นยังไงอะทีเนี้ย ไม่ฟิตแน่นอนนะครับผม Jadon Sancho เวอร์ชันนี้แต่จุดเด่นของเวอร์ชันนี้ก็มีหลายอย่าง แล้วก็คือมีมีขึ้นมีลง มีบวกมีลบอะนะครับผม แน่นอนนะ ทางเกมรุก เก้าสิบ ดีกว่าทุกเวอร์ชันตอนนี้นะบอลตรง เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล เก้าสิบเก้า ระเบิดกับตัว เก้าสิบเก้า นี้เหมือนกันหมดนะครับส่งสั้น เก้าสิบหก นะครับผมอาจจะลดลงมาหนึ่งนะแต่เปิดบอลดีกว่านะ เปิดบอลดีกว่าเวอร์ชันอื่นนะก็คือแปดเก้านะจบสกอร์แปดเจ็ดความโค้งดีกว่านะครับผมความโค้งดีกว่าเวอร์ชันอื่นคือ เก้าสิบห้า speed เก้าสิบเก้า speed ตรง เก้าสิบเก้า นี่เหมือนเดิม แล้วกันยิง แปดสิบเจ็ด balance เก้าสิบแปด ซานโชเนี่ยมีมันมีเวอร์ชันหนึ่งที่ balance เก้าสิบเก้า นะครับผมแต่เวอร์ชันนี้เหลือ เก้าสิบแปด แต่ stamina แปดสิบสี่ โคตรน้อย โคตรเสียใจเลย stamina แปดสิบสี่เนี่ยนะแต่เวอร์ชันก็หาช่องดีนะครับผม แล้วก็ปั่นโค้งได้นะ skill นะครับผม สับขาหลอกนะ double touch flip flap cut behind turn step on ball control นะมี skill ปั่นโค้งตอกส้น และบอลจังหวะเดียวเปิดบอลริมเส้นแล้วก็ไซด์ก้อย สไตล์ก็จะเป็นปีกตัวทำสกอร์นะเวอร์ชันนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดีสุดไหม ก็ว่าได้นะ ก็ดีสุดก็ว่าได้ก็หาช่องดีนะฮะหาช่องดีอะซานโชซานโชกับแต่เก้าสิบเก้ามันไม่ถึงร้อยสักทีไงซานโชเยอะสุดก็เก้าสิบเก้านั่นแหละนะโอเคมาจับลงเล่น Open Challenge นะครับผม ไปฮะ ลุย โอเคผมมา
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
เกมแรก สำหรับเจดอนซาน โช นะเวอร์ชัน นี้ก็มี ดีนะครับผม
These are indeed conditions for a beautiful game.
ก็คือมี บวกแล้วก็มีลบอะนะ ฮะ
The backdrop here, picturesque, idyllic.
แต่ก็ส่งสั้นไม่ได้ดีเท่าเดิมนะครับผมแต่ก็ยังอยู่ที่ เก้าสิบ
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
ห้า บวก บวก นะแต่หาช่องดีขึ้นความโค้งดีขึ้น
added to a really much the dress code.
นะฮะ มาที่ นี่มาครับผมไมโรนโด ฝากกากาซานโชไปแล้ว
Place simply a monument to the game.
โอ้โหนี่แหละทีเด็ด เจออาราบา ว่ะ
Prestige, so much pride,
แม่ถ้าเบียดแข็งกว่า นี้ก็น่าจะเบียดสู้ได้อยู่
so much passion whenever football is played here.
นะฮะ อาราบามันก็ใช้มันไม่ได้ไม่ได้ช้าไง มันก็เร็วเหมือนกันไง
Action lawless at the moment.
มาที่กากาผมฝั่งนู้นขอแล้วซานโชโอ้โหไม่
Vieira cuts it out.
ถึงว่ะแต่หาช่องดีไหมวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นสวย
Neymar plays it forward.
นะวิ่งขึ้นสวยแต่ยังไม่หลุด
And the counter is Kimmich goes looking.
นะ ซานโช ฝากเพื่อนก่อน มาให้คิมมิก
Kimmich.
เปิดไปให้อย่างนี้ โอ้โห
Kimmich
น่าจะ หลุด
takes the long option.
มาได้ ฝั่งนี้ว่างมากนี่มา
It's a goal!
ไม่เข้านะโอ้โห ยังไม่ได้ครับผมโอ้เล่นดี มาก
As we sit forward,
นะซานโชความเร็วนี่ช่วยได้เยอะนะ
straight back,
มาที่โรนโดเหมือนเดิมฮะ
it's Cristiano Ronaldo.
ฝาก ซานโชแทงให้โด โดแทงไปคืนมาเลยฮะ
It's Cristiano Ronaldo.
จะยิงเองไหม จะยิงเองไหม
Sancho, he's left his man.
ปาดมา ติดฟันได้อีกนะฮะแม่
Well, the crowd clearly like what they just saw.
รู้อย่างนี้โอกาสเยอะว่ะ
Some real no-nonsense defending.
นะ ซานโชอีกแล้ว เอาได้ดีครับ อย่างนี้เท้าขวาข้างหน้ามีคนรออยู่เนย์มาได้ขึ้นแต่ไม่ถึงบัลเบเด้ยิงก่อนละกันโอ้โหนี่สวยจัดนะครับผมแหม โอ้ลูกนี้แต่มันไม่ถึงเนย์มานะมาจบที่บัลเบเด้มานะดักสวยคิมมิกครับผมโรนโดซานโชวิ่งแล้วแทงไป
Contact was fantastic.
โอ้โหเจออาราบาไม่เอาอยู่ว่ะ
A lot of venom.
เนี่ย โอเคผมจบเกมครึ่งแรกอยู่ที่หนึ่งหนึ่ง
Half-time whistle goes.
นะ ได้บอลเยอะไหมก็ถือว่าเยอะโอกาสก็เยอะ แต่ปาดเข้าเข้าเข้ากลางหรือเปิดมาเนี่ยคนมงคนจบมันไม่ค่อยจะมีนะครับผมมันไม่ค่อยจะมีนะโอเคนะไปต่อเกมครึ่งหลังกันนะไปโอเคมาเกมครึ่งหลังนะซานโช
Contest, as the scoreline So once again, we're underway.
แต่ยังว่าอะไรทิศนี้แม่งฟอร์มดี ตัวดีอ่ะไม่ใช่ตัวดีอย่างนั้นนะตัวดีอ่ะ ไม่ค่อยฟิต
Sancho.
มาแต่ความคล่องเนี่ยยังได้อยู่นะครับผม ซานโช
Possible to wrestle off the ball.
ปาดมาคืนก็ยังไม่ถึงจริงๆว่ะนะมา ที่โรนโดฮะ
Standing his ground there.
ซานโชวิ่งแล้วไปดิไปดิฟานได นะครับผมจะหลุดก็ไม่หลุดยังอยู่มันมีฟานไดอยู่คนหนึ่งมาที่ซานโชฮะ
Here.
เอาเพื่อนก่อน
So often the case with goal scorers,
ขึ้นหน้ามา กาก้ายกไป
and all of a sudden,
ยกมามาให้ซานโชฝั่งนี้ ฝั่งนี้เปิดโดขึ้นมุมไม่ถึงโอ้โห นะฮะ มาที่กาก้าผม คนวิ่งแทงไป ซานโชโอ้โหแต่เหนื่อยแล้วนะ
to it and can take it
แม่งเสียดายตรงที่มันเหนื่อยง่ายนี่แหละนะอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน
Played down the
เพราะว่ามันเหนื่อยง่ายโค้งๆขึ้นโมงไม่ได้ครับผม
cut out in the nick of
ซานโชอะเหมือนเดิม
To concentrate on closing this one out.
เหนื่อยแล้วครับผม นะเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วแทงมา แทงมา แทงไปล้ำหน้าหรือเปล่าลูกนี้
Spotted the run and
ไม่ล้ำไม่ล้ำแต่มันเหนื่อยแล้วนะ มันเหนื่อยแล้วไซก้อย แหม
Neymar.
โอ้เหนื่อยง่ายเหมือนกันข้อเสียเลยว่ะ โอเคครับผมเกมแรกก็แพ้เลย
It is all over.
นะ มาเกมแรกก็แพ้เลยครับผมโอ้โหค่อนข้างที่จะเหนื่อยง่ายเหมือนกันนะหมดไวขนาดไม่ค่อยได้วิ่งเยอะ นะครับผมไม่ค่อยได้วิ่งเยอะเลย นะสำหรับซานโช
Take something
โอ้โห
this.
ได้ไปห้านะครับผม
Seen things
ซานโชเหนื่อยง่ายนะผมว่า
I'm sure they have a
เหนื่อยง่ายเรื่องการครองบอลน่ะถ้าแบบ
for the next game.
มันไม่เหนื่อยเนี่ยมันก็ดีอยู่ speed ดีอะไรดีหมดแต่พอมันเริ่มเหนื่อยเนี่ยมันก็ไม่ไหว
Today, many thanks to Jim Beglin
นะครับผมเล่นทั้งเกมเนี่ยผมว่ามันไม่น่าไหว
We'll see you next
นะถ้าช่วงช่วงแรกหรือ จะสิบเปอร์เซ็นต์นาทีได้ได้อยู่นะถ้าทั้งเกมอย่างเงี้ยไม่ไหวว่ะ โอเคไปต่อเกมที่สองกันนะฮะไป โอเคเกมที่สองนะเจดอนซานโชเกมแรกเนี่ย
Skies, almost
ผลงานยังไม่ได้กระโดดเด่นแต่โอกาสเยอะ
beautiful These are indeed conditions for the beautiful game.
โอกาสเยอะนะ นะโอกาสเยอะแต่บอลไม่ค่อยถึงปาดไปไม่ค่อยถึงเปิดไปหมูไม่ค่อยได้
No doubt
นะครับผม
the
แล้วก็เหนื่อยง่ายด้วย ดูเกมนี้นะครับผมนะก็ต้องแบบรีบปิดให้ไวนะรีบปิดจ็อบให้ไวนี่มาครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปโรนโดซานโชวิ่งอีกแล้วเนี่ยผมชอบตรงนี้ก็คือหาช่องดีนะครับผมมันต้องจบไวอย่างนี้นะถ้าจบไวอย่างนี้ทุกเกมเนี่ยโอ้โหซานโชถือว่าดีมากฝั่งนู้นขึ้นขึ้นหาช่องดีมากอ่ะนะมาได้มาหนึ่งนะครับผมมาที่นี่มาครับผมโรนโดรอซานโชเหมือนเดิมไปอีกแล้วโอ้โหแทงอะไรจังนะครับผมใจบอลอย่างนี้ใครจะไปวิ่งทันโรนโดนะโอ้แต่หาช่องมุมอย่างเงี้ยไม่โคตรดีเลยโคตรชอบเลยมีคนหนึ่งที่ทำได้เหมือนกันก็คือเรมสเตอร์ลิงนะและคนที่สองก็น่าจะเป็นซานโชนี่แหละเพราะว่านะมามาที่นี่มาเหมือนเดิมครับผมตามสูตร ตามสูตรให้โดซานโชวิ่งไหมเอ้าลูกนี้ไม่วิ่งว่ะ แหม นะเสียดายนะมาที่โรนโดฮะซานโชวิ่งไปแล้ว กลับมาคืน นี่มารออยู่สามประสานเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้ยังสุดนะแย่งบอลกลางสนามมาได้ครับผมไปซานโชมาโรนโดจบที่เนมานะโอ้โหถือว่าได้เรื่องอยู่นะ มาที่โรนโดเหมือนเดิมฮะ อุ๊ยไม่ดีไม่ดีเนมาเนมาเปิดไปนู่นนะครับผมซานโช ฝากให้โด เอาไปคืนก่อนไปคืนก่อน เอาไม่คืนเอาถึงถึงแทงมาลูกนี้ล้ำหน้าไปแล้ว แม่ แม่แต่เล่นมันอยู่นะซานโชแต่เสียดายที่นี้มันไม่ฟิตนะครับผมมาที่นี่มาครับผม วนก่อน เจาะไม่เข้าเจาะไม่เข้าก็วน นะกาก้า โรนัลโด แทงมาซานโชว์มุมเดิมไหมเรียบร้อยโอ้โหนี่แหละคือความชอบนะครับผมมันมันหาช่องดีอย่างนี้แหละนะโอ้โห นี่มันไรสเตอร์ลิงชัดๆนะครับผมสไตล์เดียวกันเลย แบบนี้เลยเรมสเตอร์ลิงโอเคผมจบเกมครึ่งแรกฮะสามสองที่ยิงกันเดือดจัง ยิงกันเดือดจังเพิ่งได้สามสองนะซานโชยิงไปสองซึ่งโอ้โหยังชอบเลยว่ะ ยังชอบเลยมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วฮะสไตล์นี้ นี่มา ขึ้นมาให้โรนโด ซานโชบอกเอามาสิเดี๋ยวจัดให้ตักส้นมา นะยังไม่พร้อมเอาได้บอลได้บอลซานโชวิ่ง ถึงพลิก มาใส่ก้อยสวยๆติดเซฟนะฮะติดเซฟมาที่ซานโชฮะฝากแทงไปดีลูกนี้ไม่หลุดโอ้โหมันไม่ได้ครับผม ไม่หลุดเฉยโรนโดอีกที ส่งบอลก็ไม่ไปอีกซานโชอีกแล้วฝากเพื่อน มาโด โดต้องต้องต้องยิงแล้วล่ะเราอย่างนี้โดต้องยิงแล้วล่ะนะครับผมโอ้โห นะเกมนี้สุดเดือดจริงๆมาโคตรมันอะ เล่นกันเล่นเล่นกันได้แบบโคตรมันอะข้างหน้า มาที่บัลเบเด้ครับผม มา ไม่สุดเดิมเลยว่ะ สุดเดิมเลยว่ะ เนี่ยขึ้นเกมอย่างนี้ จะบุกขึ้นฝั่งซานโชซะหน่อยเนี่ยมาเอาใหม่เอาใหม่ กิมมิกครับผม
Reward them with an equaliser.
ตรงกลาง โรนัลโด มาที่
And here's Cristiano Ronaldo.
ปาวา
Pavard.
ซานโชฝากโอ้โหฝากไม่สวยลูกนี้เอาเสียเลยทีนี้
Goal, perfect poise to set himself for the strike.
มาที่ โรนัลโดฮะ ซานโชไปอีกแล้วไปอีกแล้วดึงปั่นโอ้โห เออเนี่ยลูกอย่างนี้ไม่ทำได้โคตรบ่อย
And again they hit the front.
นะครับผมมา โดให้ซานโชวิ่งแล้วก็แทง นะ มาดิ
Well, right in front of goal, there was no way he was going to miss.
มาดิอยาก ชอบอ่ะ มันต้องปิดเกมเร็วๆเว้ย ถ้าแบบนานกว่านี้
I really can't say enough as to how good the final ball was.
มันจะเหนื่อยแล้วมันจะ ทำยาก นะครับผม มาที่ซานโชฮะจะไม่ค่อยให้วิ่งเยอะ
He's made it three.
จะไม่ค่อยให้วิ่งเยอะ
Quite a day at the office for him.
มาที่คิม มิกโอ้ยอย่าชนตำแหน่ง
Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal.
กัน ให้ซานโช มา ซานโช
What a display.
ซาน โช
What a player.
ปาดเข้ากลางหืม เออ
So we have a breakthrough. Now, how will things develop from here?
ลูกสูตรลูก สูตร หาคนวิ่งก่อน
Oh, it was a long time coming, but I think it's fully merited.
หาคนวิ่ง ก่อนมา ซานโชใส่ก้อยได้สวยนะ นะ
They've applied themselves extremely well.
ใส่ก้อยได้สวยๆเลยแหละ เอาดีๆพ่อหนุ่ม ดีๆแล้วก็ปั่นโอ้โห
Sancho. Goes for it.
ไปปั่นด้วยขวาไป เสียทรงเลยอะ
Oh, that's a waste.
จะให้แบบดิดใส่ก้อยซะหน่อย ไปยิงขวาเสียทรงเลยผมไปไม่เป็นเลย เออ
Have to get the ball to the penalty box.
มาที่โรนโดฮะ
If it means a long punt, then so be it.
โดมา ซานโช ขอ
They've got to give themselves a chance.
ขอไปคืน ชิงกันไปลูกนี้ซานโชขอยิงเลยละกันแม่ แม่โอกาสอย่างเงี้ยอยากชอบ
Sancho! Oh, he's managed to get it all wrong.
มา เปิดเข้าไปดี กว่าซานโช
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling.
เริ่มสูตร ไม่ได้แล้วเปิดเข้าไปดีกว่าโค้งๆเข้าไป
And
ได้ยิงด้วย
And the finish!
นะได้ยิงด้วย มุมอย่างนี้
And he's there to hoof it away.
บัง โหแต่บังเนี่ยมันเหนื่อยแล้วมันบังยากมากโอเคผมจบเกมที่ สองเรียบร้อยนะครับ
So that's it.
ผม
It is all over.
ซึ่งวิธีเล่นซานโชเนี่ยไม่
Yeah, no shortcomings on either side.
ยาก
It was a great game to watch.
คือต้องต้องต้องใช้แบบวิธีเล่น เลยแหละ
Just one between them.
นะครับผม
Any reflections on what you've seen, Jim?
จะเล่นแบบ วิ่งเหนื่อยๆเหนื่อยๆนี่ไม่ได้เลยนะ
I think it's all about setting the right tone at the start of the match, and
ฮะ ต้องแบบ ถนอมถนอม แปดจุด ห้ายิงไป
if you can back that up with an early goal, it just energizes everybody, the whole performance, and I think they were certainly more fluid as a result of the early goal.
สามเม็ด ให้ถึกไปดิ นะฮะ มา ซานโชไฮไลท์กันนะครับผม อัน นี้ ลูกแรกหรือเปล่าน่าจะเป็นลูกแรก
Well, that's it for today.
นะเนี่ยลูกอย่างเงี้ยคือทำได้โคตรบ่อยอะ
Thank you, Jim, and goodbye.
นะก็คือ ขึ้นเกมฝั่งซ้ายมาให้ตรงกลางแล้วก็ซานโชจะวิ่งเข้ากลางอย่างเงี้ย นี่คือโคตรดีอะทำได้ประมาณสามลูกที่ยิงอะนะลูกที่สอง คล้ายๆกัน เนี่ยลูกที่สองคล้ายๆกันแล้วก็ซานโชวิ่งไปอีกแล้วนะคล้ายๆกันแล้วก็ยิงมุมเดิมเลย นะ คล้ายๆกันสไตล์ของซานโชก็ต้องเล่นสไตล์นี้ นะลูกนี้ใครยิง โรนลโดยิงครับผมนะ ซานโชเนี่ยต้องเล่นสไตล์นี้ก็คือขึ้นเกมฝั่งซ้ายมาตรงกลางแล้วก็รอซานโชวิ่งได้ยิงแน่นอน นะฮะโคตรเด็ดโคตรทีเด็ดอ่ะเป็นตัวทีเด็ดเลยอ่ะ นะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็แทงไปลูกนี้ดึงใส่ก้อยโอ้โหสวยๆลูกนี้ นะ เหมือนกันเลย โดรอรอให้ซานโชวิ่งแล้วก็แทง นะ อือหื เฉียบนะครับผม วิธีเล่นก็ไม่ยากนะ วิธีเล่นไม่ยาก นะครับผม อันดับแรก อย่าวิ่งเยอะนะ อย่าให้ซานโชวิ่งเยอะนะครับผม อย่าวิ่งเยอะ ต้องปิดเกมให้ไวก็คือขึ้นเกมฝั่งซ้าย ว่าซานโชมันยืนฝั่งขวาจะขึ้นเกมฝั่งซ้าย ส่งให้ตรงกลางนะครับผม อันนี้แผนแผนหน้าสามนะนะฝั่งซ้ายส่งให้ตรงกลางตรงกลางขอแค่ส่งบอลแม่นๆน่ะโรนลโดยืนจบนะครับผม แล้วก็พักบอลรอ รอให้ซานโชวิ่งนิดนึง แล้วก็แทงหลุดแน่นอนนะครับผม ไม่ยากแค่นี้จบนะแต่ก็ต้องปิดเกมให้เร็วก็คือ พยายามยิงให้ได้ตั้งแต่ช่วงครึ่งแรก เพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยมันหมด <laughs> stamina มันน้อยซานโชนะโอเควิธีเล่นก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับผม ไม่ยากประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.